แต่วันนี้จะมาแนะนำนะผมการ มารับNFT ของ Momo ของ mobox ฟรีนะผมเราก็เข้ามาที่ Binance เนาะ เราก็เอามือลากตั้งแต่ข้างบนนะครับเนี่ยลากลงมาเห็นไหมจะมี คำว่าลากลงไปที่ Marketplace นะผม เรากลับไปหน้าแรกนะผมเนี่ย คือเราลากลงมาเลยเห็นไหมจะมีลากลงไป Marketplace เสร็จปุ๊บเราไปที่ mobox Game นะครับ ทีนี้ รอโหลดสักครู่ หลังจากนั้นผมจะมีให้ sign in นะผมมันจะเชื่อมต่อกับ นี่เชื่อมต่อกับ Binance เรานะเรากดต่อไปเลย นี่ทีนี้จะเด้งขึ้นมาเราก็กดเชื่อถือนะผม ปึ๊บ นี่จะมีกล่องให้เราเปิดนะผมเราก็เปิดกล่อง เป็น อวตารของเรานะครับ นี่นะผม ตัวเลขนี่คือเลขที่เราต้องเอาไปแนะนำคนอื่นเนาะให้คนอื่นมากรอก เราก็กดโกไป นี่ก็จะประมาณนี้นะครับ เราก็เอาเลข ID ของเพื่อนนะผมมากรอกนะ เลข ID ของเพื่อนเราที่เราไปสมัครต่อเขาเนาะ มากรอก ที่เพื่อนลงไว้นะใต้ description นะครับ หลังจากกรอกเสร็จก็กด confirm นะครับ เราก็ได้ ticket มาแล้วนี่ ก็ประมาณนี้ เห็นไหม แค่นี้ผมในการรับ NFT ฟรีก็รอลุ้น AirDrop ไปนะครับผมว่าจะได้อะไรนะ นี่ก็น่าประมาณอีก6วันแล้วนะ ถึงจะรู้ผลนะผม โอเคเสร็จสิ้นของการแนะนำขั้นตอนการรับ การมากดรับ AirDrop ของ mobox นะครับผมรอดู ว่าจะได้อะไร